เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โห
หาอะไร
ไม่โคตรคิดถึงอ่ะเหี้ย นี่ไง เฮ้ยจำได้ไหม
พิมพ์พิมพ์มาอะไรพี่
แซด เอ็กซ์ สิบบักงูสิงไง
นี่ไง
เจอไหม
เจอ
ไหน
เนี่ยมีของนปี มีของนี่
เฮ้ย ไม่อยู่ไหนวะทุกคนนี่ ตัวเจอใช่ไหม
เจอนี่ไงดูคลิป
ตอนนี้อยู่ไหนวะล่าสุดนะถ้าเกินตอนนั้นอ่ะขายไปอ่ะไม่ได้ขายนี่จริงก็ให้ประมาณเหมือนให้ยืมแล้ว แต่จะให้ยืมไม่เฉยก็มันยังไงอยู่ก็เลยเอาเงินมาเอาเงินมา พอเงินมาได้ไม่ครบก็เลยโพสต์ด่าเข้าไปเขาก็เลยให้เงินมาครบตอนนี้เราจะขอซื้อคืน ก็ว่าบอกว่าถ้าไม่มีเงินก็เดี๋ยวเอามาเอามาให้โอมให้เราคืนนะแต่ตอนนี้ ได้ข่าวว่ามัน หายไปแล้ว
เขาขายไปเหรอ
ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่า เฮ้ยเสียงรถอะไรวะ อ๋อดูแข่งรถ อ๋อ แม่งอยู่ไหนวะเฮ้ยใครรู้บ้างวะพอจะพิมพ์เรื่องพิมพ์นี่รถงูสิงอยู่ไหน อืมเฮ้ยพิมพ์ในตอนนี้ยังมีช่องนี้เนี่ยล่าล่าสุดอยู่ในช่องนี้นะ
สอทางหลวง
สอคือ สายแอบ
ก็ อืมสายแอบ แต่สามปีแล้วแต่คลิปอะ
คลิปแม่งสามปีแล้วตอนนี้แม่งมันยังขับได้ไหมไอ้รถคันนี้คือมีปัญหาบ่อยมากเลยเว้ย แต่มีปัญหาบ่อยก็ไม่หรอก ตอนอยู่กับเราก็มีก็มี
มี
เราก็แก้ไปที่กล่อง
กล่องหลับ
แต่ตอนนี้ไม่รู้มันหลับไม่หลับ แต่ถามคนล่าสุดนะเขาบอกว่า ตอนนี้เปลี่ยนมือไปแล้ว ที่จริงจะอยู่บอกอยู่กับพี่กิตสายแอบแต่ตอนนี้ถามพี่กิตสายแอบก็ไม่ติดต่อเลย เจอไหม อืม อยากรู้มันอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องคิดถึง
โอ้แม่งสุดยอดเลยนั่นแหละคิดถึงนี่ยิ่งให้ดูยิ่งคิดถึงหยุดเลย ล่าสุดอยู่ที่ ร้อยเอ็ด
ใช่
แต่ตอนเนี้ย เขาบอกว่าเปลี่ยนมือไปแล้ว
พี่ก็ต้องถามเขาอะว่าอยู่ไหน
ถามเขาก็คือต้องถามพี่กิตแหละ
ใช่
ว่ารถอยู่ไหน
ใช่
ไปตามซื้อกลับมาคืนในวะ
เขาจะขายให้พี่คือไหมล่ะ
มันอยู่ที่เงินแหละ แล้ว เขาคงจะคิดไหมว่าไม่ไม่เขาจะขายทำไมวะจริงๆเขาบอกว่าไว้ไว้ให้เราไม่ใช่นี่เราไปขายคนอื่นทำไมวะ
เขาน่าจะร้อนเงินละมั้ง
เพราะ เพราะแล้วเราไม่ขายให้เราล่ะ
ไม่รู้
ไอ้เฮียนี่ร้อนเงินไม่เห็นคิดอะไรเลย
สักทีนี่พี่ ไปสักทีหนึ่งขอสักทีหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูเอ๋ยสวัสดีครับคือผมอ่ะมี แซด เอ็กซ์ สิบ คุณรู้ไหมว่าผมมีแต่ก่อน รู้ไหมครับ อ๋อนี่คือผมอยากจะตามหารถ แซด เอ็กซ์ สิบ ผมเนี่ยคุณว่างพาไปได้ไหมครับ อืม อืมหูขี้หูหรือรังผึ้งเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยยัง นี่มองไปยังเห็นเลยเนี่ยเนี่ย นี่ไง เป็นคาร์บอน
ใช่
แต่ก่อนที่จะเป็นคาร์บอน เอ้ยคาร์บอนเสร็จแล้วก็กลายเป็น
คาร์บอนเสียก็เป็นม่วง
เป็นม่วง
ใช่
ถ้าสีล่าสุดตอนนี้คือยังไงก็เป็นม่วง
ม่วงใช่
คือถ้าเห็นรถยังไงก็จำได้
จำได้
แต่แค่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว
ถูก
ไปร้อยเอ็ดดีไหมวะ
ก็ต้องลองไปดู
เดี๋ยวจะโทรหามันก่อน
ไปแล้วแล้วจะเจอไหมล่ะ
เจอไม่เจอก็ไม่เอาหรอก
ก็ถามเขาก่อนว่าอยู่ตรงไหน
เอาไว้ดีกว่าวะ พี่พอดีพี่จะแวะไปส่งรถลูกค้าพอดีเนี่ยไปส่งรถลูกค้าอยู่
ฮะ
ทางพุทธิสงฆ์
ฮะ
ส่งพุทธิสงฆ์เสร็จก็พุทธิสงฆ์
จะแวะเขาร้อยเอ็ดว่างั้น
ร้อยเอ็ดเลย
อ๋อ
ก็จะโทรหาด้วย
ไม่โทรไปก่อนเผื่อมันไม่อยู่ร้อยเอ็ดหรือเปล่าลองโทรดูก่อน
เออเออเออเดี๋ยวลองลองโทรดูว่ะแต่ตอนนี้เรายกยกยกรถขึ้นช่วยหน่อยแล้วกันเฮ้ย
ได้
สวัสดีครับ อ่าไปยกรถช่วยผมได้ไหมครับ ครับเนี่ยแล้วยกรถเสร็จเลยแล้วก็เดินทาง
ได้
เราไปด้วยกันได้ไหม
ได้
ไปด้วยกันส่งฝากฝากงานลูกค้าไอ้ฝากช่างให้ที่จะทำรถให้ลูกค้าก็จะมีร้อยสิบ ที่ต้องปั้นก็คือมีร้อยสิบลูกค้าสั่งเป็นร้อยสิบเอ
ห้าสาม่
อทำลูกค้าสาม
อ่าใช่
คือทุกอย่างเบิกใหม่แล้วโครงอะไรก็ต้องเก็บสีด้วยชุดไฟอะไรก็ต้องเก็บดีๆคือต้องบอกลูกค้าด้วยตอนนี้ก็คือ
ใช่
ถ้าสั่งรถกับทางร้านอ่ะ ผมทำอ่ะให้ชัวร์แน่นอนทุกอย่างโอนได้ถ้ารอได้ก็ซื้อนะครับรอไม่ได้ก็ ไม่ต้องซื้อ คือคิวมันเยอะจริงๆข้ามปีเลยคือทำวันนี้เสร็จก็ต้องเลยหลังสงกรานต์เราหยุดถ้าเข้าใจก็ซื้อนะครับไม่เข้าใจก็
ก็ซื้อเหมือนเดิม
ก็ซื้อก็แล้วแต่ก็รอรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ ตาตาแมวหมดแล้วแต่มึงหมด ไปไปเดี๋ยวนี้ฝากงานที่ร้านไว้ก็เดี๋ยวพาไปยกรถก่อน
ได้
ไปไป อยากคิดถึงจริงเลยคุณสิงห์
อืมจะไปตัด
โอเค หรือว่าแม่งตอนนั้นขายไป ถ้าซื้อกับคืนถ้าเขาไม่ยอมขายมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ถ้าขึ้นราคาขึ้นมาแพงเกินไป ไปซื้อใหม่จะไม่ดีกว่าหรอวะ
เราต้องว่าอยู่ที่ limit เราอยู่ที่ไหนดีกว่าพี่
ราคาตอนนี้ แซด เอ็กซ์ สิบอะ แซด เอ็กซ์ อะมันก็ราคาคือท้องตลาดเลยนะถ้าเป็นโฉมใหม่อะแต่มันขึ้นแบบคุณค่าทางจิตใจวะถ้าไปถามเขาสามล้านเนี่ย
เราก็ขายช็อปเลย ยากอะไร
เออว่ะ นี่มึงที่ปรึกษากูได้เยี่ยมเลยวะ เอางี้ก่อนไปหาจริงก่อนดีกว่าแล้วไม่ว่ากัน
ใช่
แต่ว่าใครที่เห็นเนี่ยก็คอมเมนต์นะว่ามันอยู่ตรงไหนผมจะตามหาเลยแม่งพลิกแผ่นดินเลย ไปกี่ตอนวะ
Two thousand years later.
โอ้โหนี่ไง เฮ้ยใครจำได้คลิปแต่ก่อนที่ผมอ่ะมีเจ็ตสกีนะผม มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ใครสนใจแบบอยากซื้อเจ็ตสกีต่อผมผมขายนะขับได้เหมือนเดิมเลย นี่จอยนี่แหละ นี่เลยเอามาทำเครื่องใหม่ไปทำแบบแรงๆเลยซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้นหกหมื่นเอ้ยใช่วะ แพงอยู่นะห้าหมื่นหกหมื่นเลย ตอนนี้ก็ถ้าเกิดซื้อก็ไม่น่าแพงสามหมื่นมือสองขายกันแต่ถ้าซื้อต่อผม
ผมขายสามพัน
ของกู
อ๋อ
เออไม่ต้องบอก <laughs> เฮ้ย เอารถเราเดี๋ยวมาอยู่ในนี้ ใช่ไหมสายฟ้าเอ้าไอ้พวกนี้แม่งเปิดรับเด็กๆมาจัดอยู่สายฟ้ารีสอร์ทวะ
รถเราติ
รถเรานี่รถทัวร์พี่ ไม่จอดทำไมไอ้เหี้ยมึงมาเอาเด็กไปจัดในสัตว์เลย เราไม่ชวนกูด้วยเว้ย หากล้องมาใหม่อีก
เป็นแบบนั้นไป
เอาเฮ้ย ลุงแซม เฮ้ย
ไม่ใช่
ใช่แซม เนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้ใครถ่ายร้อนไปหมดนะคุณ เดี๋ยวนั้นรถใช่แน่นอนใช่รถพ่อพี่แน่นอน
ใช่แน่นอนและรถเราแน่นอน
อันใช่ไหม จอดทำไมก็ไอ้หาเอาเด็กจัดทัวร์
เป็นแบบนั้นไปนะทีมงาน
สายฟ้ารีสอร์ทเนี่ยเนี่ยเอาเด็กไปจัดแล้วจัดตรงเวลานี้ด้วย เฮียจัดเด็กเลยนะอ๋อเราห้องพักราคาถูก ได้เด็กไหนวะเอ้ยเหี้ยแล้วไปแบ่งวะดิตีไฟเลี้ยวด้วยไม่ทำเนี่ย
จัดในรถหรือเปล่า
เนี่ย ชัวร์ เอ้ยทำอะไรสายฟ้ามาเนี่ย จัดเด็กชัวร์
รถมันหมด
ฮะ
รถมันหมด
อ้าวไม่ได้จัดเด็กเหรอ เอาแล้วน้ำมันหมด
มันหมด
ดีแล้วไงเขาเนี่ย
อ่ะมันเป็นอะไร
เอาก็บอกให้เต็มอยู่ดิ
ก็จะไปเติมบ้าง อ่ะฉันหมดก่อนอ่ะ
บุคลากรทางร้านแต่ละคน มีการคิดเป็นว่า ยังไงนะใคร ถังน้ำมันไหนเฮ้ยนี่ไงร้านเรือพี่นี่ไงไปเอาถังน้ำมันเขาดิ มันจะมีให้หยิบไหมล่ะ ไปจอดที่มันไม่ใช่รถพี่รถพ่อพี่
น่าจะโดนด่านะจริง
ก็บอกว่าเนี่ยจอดตรงสายฟ้าเนี่ย ไปดูดิเติมน้ำมันอะไรดิ
เซลไม่มีเก็บครับ
ดีเซลอีก งั้นก็ย้ายทีมงานไปในนี้เลยปล่อยไปนี่แหละ เอาไปเถอะเฮ้ยแค่ไหนคุย น่าคุยกูดิ เฮ้ยงั้นไปตรงเรือพอดีแหละวิ่งแวะไปดูเรือด้วยไปไปขึ้นมาเรียกไป นึกว่าหาแวะจัดเด็ก นี่จริงไง โอ้เอาปิดแล้วไม่ให้มันเข้าไงเนี่ย นั่งไหน เออนั่งไหนเอา โอ้บุคลากรทางร้านครับผมไม่น่าจะเจริญเติบโตได้ เก่งแต่ลูกพี่ ลูกน้องแม่งโอ้ย สมองโคตรหมา แม่งตัวเสือกเป็นคน ข้างในเป็นสมองหมานะครับตัวแค่ตัวเป็นคนเฉย ไปแวะไปดูนี่พอดีเลยเจ็ตสกีเผื่อแม่งเออเผื่อซื้อขายกันได้เว้ยใครดูคลิปนี้ก็ ซื้อเจ็ตต่อผมเลยจะเรียกไอ้แบบแบบยืนสมัยก่อนถ้าใครดูคลิปก็คือไอ้แอดมินออยมันขับพังหมดซ่อมแล้ว ซื้อมาสักห้าหมื่นซ่อมหมดประมาณแสนเจ็ด แม่งแล้วกูก็ยังจะซ่อมแล้วซ่อมอีกแล้วมันก็ขี่แล้วขี่พังแล้วพังอีกแม่งพังทุกอย่าง ดูนี่ อยู่ไม่แค่นั้นแหละ อือหือ ยังไงเจ็ด โห เห็นไหมเนี่ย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  โอ้ ลงมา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  นี่นี่
Okay.
โอ้ยนี่ไง อือหือ สภาพ อือหือหน้ายังอยู่เลยเนี่ยยุคบุกเบิกเลย อือหือเอามันของฮอนด้าเลยเพิ่งรู้เนี่ย เอาเรือของเราฮอนด้าเลยเนี่ยมียี่ห้อเลยเหรอ คาวาต้องติดฮอนด้า
ล่างคาวา
มันมีอะไรกันเลย ราคาเท่าไหร่ไปเก็บไปก่อนเข้ามากันนะเรื่องราคา พี่มีถังน้ำมันไหมพี่ผมบอกซื้อน้ำมันหน่อยน้ำมันรถพ่อหมดไปซื้อน้ำมันใส่เดี๋ยวผมมาถังมาคืน โอ้ต้องยืมถังอีกบุคลากรทางร้านครับผมก็เป็นอย่างนี้ครับผมไม่เคยแก้ปัญหาได้ แต่เหมือนจะดูดี ตัวเป็นมนุษย์หัวเป็นสมองเป็นหมาสมองหมา โอ้สมองหมาน่าจะดีกว่านี้เลยนี่ไง เอาเท่าไหร่
สองร้อยบาท
เอามันจะขี่ถึงไหมล่ะ
ไม่ชัวร์
เอามีดเนี่ยเทพศึกษาโคตรเทพ โอ้ไป
เอาให้มันเกินห้าลิตร
Six hours later.
ตามปักหมุด ตรงนี้ดิ อ๋อไม่ใช่ดิ ดูหน้าตาดิ เอ้า ก็ตามปักหมุดทางนี้ ออกขวาอีกออกขวาอีกแม่งแล้วฝนก็ตกด้วยด้วยมีคนจับรถดิ แล้วเราไม่มัดดีๆวะนี่ไงแหละ อืมรถเยอะเลยวะ อำเภอพุทธไธสง หน้า หน้าบ้านจะมีต้นไอ้เหลืองๆอะไรเลยก็มีแค่นี้นะต้นเหลืองเต็มเลยวะเฮ้ย ต้นเหลืองแรกกว่าสันเลยดิต้นเหลืองเขาเรียกต้นอะไรวะเนี่ย
ต้นคูณหรือเปล่า
ใช่ไหม เหลืองแรก มีทาง เฮ้ยนู่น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 ใช่ชัวร์ เอ้ยกระจกลงได้ไหม เห็นดิ เอ้ย อ๋อสวัสดีครับ ใช่ที่สั่งรถไหม ใช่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 อ๋อเอาสายพี่จอดตรงไหนได้เนี่ย เออเอาเอาเอาเฮ้ยจอดไหนวะเอารถหลังมาอีกโอ้งงกันหมด เฮ้ยแต่อัง โอ้ย วุ่นวายครับผมขายดีเกินไปครับผมก็บอกว่าไปซื้อร้านอื่นเถอะมาซื้ออะไรทำไมร้านบีร้านเยอะแยะไม่อยากซื้อไปฉันโง่ยิบหาย โอ้ฝนก็จะตกอีก เฮ้ยเมื่อกี้เว้ย อ่าโพสเฟซไปแบบว่าตามหาบอกเซตเอกว่ะบักงูสิงมีคนส่งข้อความมาเว้ยว่าตอนนี้รถก็อยู่ร้อยเอ็ดแหละแต่เปลี่ยนมือไปแล้วว่ะ ไม่รู้มันชัวร์หรือเปล่าต้องไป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  เอาเอายกลงยกลงยกลง โอ้ สั่งรถอะไรตอนหน้าพงหน้าฝนนะโอ้ร้านเยอะแยะไม่ยงไม่ซื้อเนาะทำไมอยากซื้อพี่
แล้วพี่แต่งสวยไงครับ
โอ้อันนี้จัดโปรเนี่ย อันนี้คือแต่ปกติก็ขายสองหมื่นสองหมื่นเก้าแหละ
ครับ
แต่ก็จัดโปรให้เราเหลือเท่าไหร่
สองหมื่นสองครับ
ความถูกดีแล้ว
ถูกดีครับ
แต่งให้พร้อมเลยทำห้าทรงห้าสามให้พร้อม
ครับ
อันนี้เราไปจังหวะตอนจัดโปรเฉย
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่ได้จัดก็มันก็ราคาเต็มเลยแต่คราวนี้รถก็อย่าลืมนะอย่าลืมไปโอน ไปโอนเป็นชื่ออันนี้เราอยู่ไหน
อายุยี่สิบห้าปีครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าโอเคโอเค ยี่สิบห้า
ครับ
โอ้เหมือนคนยี่สิบหกเลยนะเนี่ย โอ้ ไปไป เนี่ยเราไปโอนเสร็จก็โอนเป็นชื่อตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดอ่าเขาไม่โอนหรืออะไรก็ติดต่อมาหาพี่เดี๋ยวทำเรื่องโอนให้ค่าส่วนค่าโอนเนี่ยคิดต่างหากนะ
ครับผม ครับผม
อ่าเพราะนี่มันเป็นทรงเขาเรียกก็ พี่จะบอกอันนี้เกือบเกือบเกือบเชงเลยนะเนี่ย
ครับผม
เอาฟังทรงฟังเสียงนะ
ครับ
นี่ครบทุกอย่าง อืม อันนี้ได้เงินจากไหนซื้อเนี่ย
ทำงานครับ
ทำงานอะไร
เพิ่งมาทำงานจาก
อ๋อ
ทำงานพวกทำลงสร้างโม่อย่างเงี้ย
อันอันนี้ฟันเราหายไปไหนหมดเลย
รถชนครับ
อ๋อชนชนชนตัวคนแล้ว มันไปโดนฟัน
ครับ
เออแต่ก็
ชน ชนลนหกล้อครับ
เฮ้ย
ผมเอาไปชนเขา
อ๋ออันนี้เราเป็นแค่แบบไม่มีแค่ฟันหน้า
ครับ
แต่เท่นะเป็นแฟชั่นไป มีคนแซวไหมโอ้ยทำไมเท่จัง
มีครับ
อ๋อภูมิใจไหม
ภูมิใจครับพี่
ใครวะเนี่ยเฮ้ยหัวเราะเขาทำไมเนี่ยเฮ้ยไปดูล้อเลียนเขาเลยเนี่ย อืมน้ำมันนี่นะ เนี่ย ก็ค่อยไป test เองแล้วกันก็เดี๋ยวพี่ประกันรถให้เราก็ ประกันให้ก็เดือนหนึ่ง
ครับผม
ก็มีปัญหาอะไรก็สามารถ อ่า มาเคลมที่ร้านหรืออะไรได้อ่าแต่เรื่องโอนโอนก็อย่าลืมแต่พี่ก็อยากให้เราโอนเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็มันจะได้เป็นชื่อเราไปเลย
โอเคครับ ครับผม ครับ ครับผม
แล้วเรามีรถมีอะไรขายไหมเนี่ย
มีแต่จักรยานกับหมาพี่ซื้อเปล่าครับ
มีจักรยานจะขี่เรื่อยๆที่แปดแค่ บ้าใครจะซื้อหมา
อ้าวเราพี่ตามหมาเลย
โอ้ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยครับพี่
เอาไงวะเอางี้ต่อไปถ้าเกิดติดต่อถ้าใครอยากขายรถแล้วกันเราก็ติดต่อมา
ครับ
เอารุ่นไหนเอาเน้นเวฟแล้วกัน
ครับ
ทุกสภาพแต่ขอมีเล่น
ครับ
เราได้ค่าแนะนำแล้วกัน
โอเคครับ
ดีไหมเราก็แนะนำพี่โอมเนี่ยผมมีรถร้านป้าร้านยาผมหลอกซื้อได้นะแล้วก็เดี๋ยวพี่ให้ค่าหลอก
ดี <laughs> โอเคครับ
อืมภูมิใจไม่หลอกได้ อือหือโอเคไงก็
เยอะ
เอารถไปแล้วอ่ะเอกสารเลยเนี่ยเรียบร้อย
ครับ
เอาไปโอ้ โอเคเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนพี่เราต้องต้องไปตามนี่ดีกว่าเฮ้ยเองรู้จักไอ้รถพี่อันนี้เคยเคยติดตามมีพี่ก่อนพี่ขับบิ๊กไบค์อ่ะ แซด เอ็กซ์ สิบอ่ะ
ครับ
บักงูสิงอ่ะคุณจำได้ไหมเคยดูไหมเนี่ย
ผมเคยดูเลย
เกิดไม่น่าทันวะแม่ง
ผมไม่ทัน
ไอ้เต้เอาไงดีวะ เมื่อกี้อะส่งข้อความไปเว้ยตามหารถอ่ะ แซด เอ็กซ์ สิบอ่ะ เขาอยู่ร้อยเอ็ด อยากได้เลยเขาจะขายไหมล่ะ แม่งเอ้ยเพราะว่าถ้าซื้อถ้าซื้อเขาบอกว่าเข้ารันวงการเนี่ย อืมก็ต้องซื้ออะแต่ว่าถามว่าคิดถึงก็คิดถึงคันเดิมนะมันเป็นตำนานไง จริงๆไม่ได้อยากขายหรอกก็เหมือนแบบฝากเก็บไว้แหละถ้าเกิดแบบว่าถ้าเกิดแกจะขายก็ได้ติดต่อมาเราตอนนี้เปลี่ยนมือไปแล้ว อืม อ่ะเอาว่าเดี๋ยว รถส่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปตามนี่ก่อนให้เล็กสิบก่อนอ่าโอเคเนาะ
ครับผมครับพี่
ไปโอเคโอเคครับผมนี่แม่เราเนาะ
น้องครับ ครับไม่ใช่
แม่ครับ เนาะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเจอไหม เฮ้ย
น่าจะ พาไปเลย
โอ้ไปไปเดี๋ยวพาไปตามตัวก่อนก่อนมีไฟทุกคนที่ส่งแล้ว